ไอโยก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอแก่กันด้วยนะครับ จริง ๆ คลิปเนี่ยพี่กะจะไปหาเซิร์ฟธรรมดาเล่น PVP trade ผลปกติเลย แต่ดันไปเจอเซิร์ฟคนไทยก็อย่างที่รู้ๆกันครับ ถ้าเจอคนที่รู้จักเราก็จะโดนทักว่า เฮ้ย ไอแก่หรือไม่ก็ไอแก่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 แล้วก็จะมีคนชอบมาถาม ตัวจริงปะเนี่ย พี่ใช่ตัวจริงหรือเปล่า บอกไปหลายรอบเลยครับว่าตัวจริง แต่ก็ไม่เชื่อ แล้วจะถามเพื่อ พออีกคนเจอพี่ก็เรียกเพื่อนเข้าเซิร์ฟมาลุมเรียกไอ้แก่ไอ้แก่ เห็นว่าเซิร์ฟนี้คนไทยเยอะดี พี่ก็เลยคิดว่าน่าจะหาใครสักคนมา1-1ในเซิร์ฟนี้ดูนะครับ พอพิมพ์ว่าหาคน1-1เท่านั้นแหละ
ผมครับพี่ผมครับผม
ผมขอ1-1 ได้ไหมครับ ขอ1-1ไอ้แก่ ไม่ต้องแย่งกันครับน้องกูไปละหยอก แล้วใครแม่งมาทิ้งผลไว้ตรงนี้วะเนี่ย เสร็จกูดิ เอาเฮ้ย ได้ผลเฉย ดีครับพี่ชาย อยากลอง1-1ครับ ผมขอ test clan ได้ไหม ขอมาหลายรอบแล้ว ผมขอ1-1ได้ไหมครับ คนขอ1-1แม่งก็เยอะเหลือเกิน ผมเลยตัดสินใจเลือกมา1คนครับ ผมเลยเลือกคนที่ถือผลเสือ เพราะว่าน้องเขาอาจจะอยากให้ผลผมก็ได้นะ ไอ้แก่1-1ไหม
ถ้าพี่ชนะผมผมให้ผลเสียเลย
ผลเสียอะไรวะน้อง ผลเสือหรือเปล่า
ใช่ใช่ผลเสือ
มาดิ1-1แพ้ผลเสือนะ เอาเปล่า
มาดิไอ้แก
งั้นเองเข้า Discord พี่มาคุยก่อน
โอเคพี่
สวัสดีครับน้อง ใช่คนในเกมป่ะที่เข้า Discord พี่มา
ได้พี่
ที่เล่นเซิร์ฟธรรมดาป่ะที่แบบเล่นตัวเล็กๆอ่ะใช่ป่ะ
ได้ครับพี่
ว่าแต่น้องน้องเข้าเซิร์ฟวีพี่มายัง
เข้ามาเลยพี่
อยู่ไหนอ่ะ
พี่ลองออกมาดูข้างนอกดิพี่
ข้างนอกไหน
นอกข้างหน้าคาเฟ่พี่
ไหน อยู่ไหน
พี่ลองดูข้างบนดิพี่
เอาเฮ้ย <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้น
ผมไปจะไปผม
ลงมาก่อนลงมาโอ้โห
จะไป
ไปทำอะไรข้างบนนี่ลงมานี่มานั่งคุยกันก่อนโอ้โหมาถึงก็มาแนวฉีกเลยนะ
ครับพี่
มาแนวฉีกเลยนะ ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคือเองเดือดมากเลยใช่ไหมเองจะมาท้าพี่1-1เสียผลเสือเนี่ย
ครับ ใช่พี่
โอ้เดือดไม่เดือดครับ ทุกคนดูฮะ ชื่อ clan ฮีโนหนึ่งเองอยู่ clan ใครเนี่ย
แค่เพื่อนผมเองครับ
โอ้โหแล้วดูทำไมตั้งชื่อ clan แบบเนี้ย
ไม่รู้ดิพี่เพื่อนผมมันตั้ง
โอ้น่าเกลียดเกินจังไรเกินน้องไม่ไหววะไม่ไหวอย่างนี้เองออก
มันชื่อ
clan เลยเดี๋ยวเองมาอยู่ clan พี่เลยเอ้ยเอาเฮ้ยกูเล่น
<laughs>
เอา โอ้
ผมไม่ใช่เรียกเครื่องแคนพี่
อ๋อตกใจเลยเด็กคนนี้แม่งเซอร์ไพรส์เลยยังไม่รู้จักกันพูดบอกว่าออก clan ออกจริงวะพี่กำลังแค่พูดหยอกเล่นนะเนี่ยพี่ไม่ได้เองเขา clan นะเนี่ยโอ้โหพูดอะไรทำหมดเกินไปว่าแต่เนี่ยน้องชื่ออะไรเนี่ยถามก่อนดีกว่าน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่คือกัดพี่
น้องกั๊ดเหรอ
ใช่พี่
กั๊ดแปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่กัดมาว่าอะไรไม่รู้พ่อแม่ผมตั้งมาให้
โอเคงั้นพี่ไม่ถามแล้วกันเอาเป็นว่าน้องกั๊ดอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ13พี่ครับพี่
อยู่ชั้นม.1 ใช่ไหม
ใช่พี่
ปิดเทอมยังครับเนี่ย
ใกล้ปิดแล้วพี่
ปิดวันไหนนี่
ปิดวันที่30ครับพี่
อ๋อปิดวันที่30ก็ใกล้ปิดเทอมแล้วนี่ปิดเทอมก็เอาเฮ้ยทำไมตามงานอ่ะเราไม่ส่งงานเหรอ
ใช่ครับ ผมต้องไปตามงาน ผมส่งพี่แต่ผมทำงานไม่ครบ
อ๋อก็รีบไปทำงานให้ครบเด้ออย่าไปติดศูนย์นะไม่ดีนะติดศูนย์ติดรอขอให้ผ่านนะ
ขอบคุณครับพี่
เข้าเรื่องเลยว่าแต่น้องมีอะไรนี่มีอะไร
พี่เห็นผลเสือผมไหมพี่พี่อยากได้ไหม
ไหนผลเสือที่ยังถือนะ
ใช่พี่
เฮ้ยอยากได้ดิตอนนี้พี่แบบช่วงนี้ก็ขาดแคลนด้วยเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะตอนนี้พี่มีผลเสือ ตอนนี้พี่เหลือผลเสืออยู่แค่4ผลเองน้องพี่อยากได้เพิ่มป่ะอีกสักผลก็ยังดี
พี่ต้องมา1-1กับผมถ้าพี่ชนะผมผมให้ผลเสือเลย
เอาแล้วถ้าพี่แพ้อะ
ถ้าพี่แพ้พี่ก็เอาผลเสือมาให้ผม
เอาดีๆ
ใช่พี่
แล้วถ้าพี่บิดอ่ะ
ถ้าพี่บิดผมจะร้องไห้แล้ว
<laughs> หยอกพี่ไม่บิดหรอกอะถ้าเองอยาก1-1กับพี่แต่พี่ก็กลัวเสียผลเสือเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรถ้าน้องขอมาเดี๋ยวพี่จัดให้แล้วกันผลเสือพี่มีอยู่4พี่ไม่กลัวเสียหรอกแต่เองอย่าร้องไห้นะถ้าพี่ชนะ
ได้เลยพี่ เคพี่
สัญญานะว่าจะไม่ร้องไห้อ่ะ
ไม่ร้องไห้พี่
โอเคได้งั้นพี่ได้เวลามาแบบตบไก่แล้วเอ้ยไม่ใช่น้องโทษที
โอเคพี่
ว่าแต่เองค่าหัวเท่าไหร่นี่ 4.3 โอ้ยเล่นเองหรือเปล่า
ได้พี่เล่นเองครับเล่นเองครับ
เล่นในคอมหรือในมือถือ
เล่นในคอมครับ
เล่นในคอมล่าค่าหัวเองเลยเหรอแสดงว่าฝีมือไม่ธรรมดาดิ
ได้ครับ ได้ครับเล่นต้องดูก่อนครับ
ไหนดูดิว่าใช้ผลอะไรผลมังกรหมัดก๊อตเอาเรื่องมาวันนี้พี่อยากได้ผลเสืออยู่พอดีเลยเองจะ1-1กับพี่เล่นรู้กติกาไหมนี่เคยดูคลิปพี่ไหมนี่
ชนะ2 ใน 1
ใช่ครับแล้วเคยดูคลิปพี่ไหม
เคยดูพี่
กี่คลิป
5คลิปพี่
โอ้ยขอบคุณมากครับน้องจะกี่คลิปก็แล้วแต่ไม่เป็นไรขอบคุณที่ดูนะครับน้องใครชนะ2ก่อนเท่ากับว่าคนนั้นจะชนะไปนะ
เคพี่
และว่าแต่น้องจะให้พี่ใช้ผลอะไรอ่ะ
ให้ใช้ผลมืดละเอ้ยใช้ผลกิโลละกัน
เอ้ยไม่เอาเอาดีๆดิโอ้โหอันนี้ก็เกินไปอันนี้มันศึกชิงผลเสือเลยนะเว้ย
ให้พี่ใช้ผล พระละกัน
เอาพี่ใช้ผลมังกรได้ไหมเท่าเทียมเลยเท่าเทียม
ได้เลยพี่ได้เลย
อ่ะได้มา
ได้หมดเลยพี่ได้หมดได้หมด
เอาไปรอเลยเล่นแบบเสียค่าหัวไหม
เสียเลยพี่
โอ้ยหิวค่าหัวพอดีเลยหิวผลไม่พอหิวค่าหัวด้วยมาเอ้ยว่าแต่น้องใช้มีเผ่า V4 ไหมนี่
ไม่มีพี่
ไม่มีเอาแล้วงั้นพี่ไม่เปิดเผ่า V4 โอเคไหม
เคพี่
โอเคห้ามเหลี่ยมนะออกไปรอเลยออกไปรอเลยเล่นแบบเสียค่าหัวมาว่ะ
เคพี่
วันนี้ไอ้แก่จะได้ผลเสือเพิ่มอีก1ผลว่ะเอาแล้วบอกแล้วกันน้องชาย
เอาเลยพี่
มาพี่บอกนะพี่ว่าเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกมาอีกอุ้ยโอ้ เอาเรื่องเกินน้องชายน้องชายโดนพี่ไปไหวเปล่า ไหวเปล่าเจอแกอุ้ย เงียบเลยนะเงียบเลยนะเล่นไม่พูดเลยเหรออุ้ย
ได้พี่ผมตั้งใจ
อุ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องวู้ เฮ้ยใจเย็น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  โอ้ใส่มาเป็นคอมโบเลยเหรอใส่มาเป็นชุดเลยเหรอ
ใช่ครับ
มาถึงเลือดเหลือ2,000ไหวเปล่านี่ไงมาดิมาดิน้องชายพี่ก็อยากใส่เองเหมือนกันว่ะ
อุ้ย
พี่ก็อยากใส่เองเหมือนกันอุ้ยหนีไปไหนเฮ้ย
เอ้ย
วู้
แกหลบเฉย
จะวัดกับไอ้แก่ไอ้แก่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละมาดิเลือดเองเหลือน้อยกว่าพี่แล้วนะ ไหวป่ะน้องกัดน้องกัดไหวไหม
ไหวครับพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายเอ้ยน้องโอ้โห Easy. กูแตกอะไรเนี่ยเฮ้ยเกินไปเปล่า combo ตึงเกิน
ใช่แน่นอนพี่
ใครสอนเนี่ยใครสอนเล่น combo เนี่ย
ไม่ผมทำผมเล่นเองพี่
เอาดีๆเอาดีๆเล่นเองพี่ไม่เชื่อหรอกใครสอนนะดีๆขอสาระใครเป็นอาจารย์เองวะ
ไม่มีใครเป็นอาจารย์พี่ผมเล่นเองเพื่อนสอนเล่นไงแต่ผมมังกรผมคอมโบเอง
เฮ้ย พี่เพิ่งสังเกตชื่อเอง A B C เองตั้งตามใครไปเนี่ย
ตั้งตามตุ้ยนุ้ยครับ
มารอบสองพี่ขอใช้บนเสือได้ไหมล่ะ
ได้หมดเลยพี่
เองท้าพี่แล้วนะจะหาพี่ไม่เตือนละกันมาดิ
มาได
เสียไปแล้ว30,000ในแก่ไม่ยอมหรอก
ไอ้แก่พร้อมแล้วบอกด้วย
นี่มีการท้าพี่เลยเหรอได้มาพี่พร้อมแล้วเอาเลยละกัน3 2 1มา
<chuckles> มาเลยพี่
อุ้ยโอ้โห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 เฮ้ยใจเย็นน้อง อู้ อะไรวะเนี่ยคอมโบตึงเกิน
ไอ้แก่ไอ้แก่ที่ดีไปไหนไอ้แก่
โอ้โหปากแจ๋วปากเริ่มแจ๋วนำไปก่อนแล้วปากแจ๋วเลยนะน้องชายอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยวู้เด็ก13มันเอาเรื่องเนาะเด็กสมัยนี้มาดิมาไปใกล้ๆนี่มา เดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเดี๋ยวเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเดี๋ยวเสิร์ฟให้ถึงที่มาเฮ้ยมันไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยเกมอะไรวะเกมบั๊กกระเป๋า เกมบั๊กกระเป๋านี่ไงโดนไป3,000มาดิไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะเจอแก้วจริงไหวไหมเจอแก้วจริงไหวไหมล่ะนี่ไง เงียบเลยเงียบเฮ้ย น้องใจเย็นมีอะไรเขาคุยกันวะ
เออ <chuckles>
<laughs> มาดิมาดิ
แฮ่ตกไปแล้ว
อะไรอะไรทำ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 อะไรนี่ไงโดนไปดิไปดิเลือดแรงเลือดแดงไปเนี่ยอุ้ย
เออ เออ
ไหวไหมน้องชายพี่เสริมให้ถึงที่นี่ไงเป็นไรล่ะวู้
โอ้
ได้ค่าหัวคืนแล้ว1-1แล้วนะครับน้องชายไหวหรือเปล่า
เออ <chuckles> ไหวอยู่พี่
ว่าไงว่าไง อีกรอบเดียวคือเอ็งเตรียมตัวเสียผลหรือยังนี่เตรียมตัวเสียผลเฮ้ยใจเย็นน้องยังไม่ทันรีเลือดเลยขอรีเลือดก่อน
ได้เลยพี่
ถ้าแพ้อีกรอบหนึ่งพี่ได้ผลแล้วนะ
ได้เลยพี่
ไม่ใช่บิดพี่เหรอไม่เอานะไม่บิดนะ
ไม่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 
ตัวนะ
เกียร์ช่วยพี่
รอบสุดท้ายให้พี่ใช้ผลอะไรผลเดิมนะผลเสือเห็นเปล่า
ไม่เอาพี่มังกรมังกรมังกร
โอ้ยไม่เอา
เอาผมงดอ้ามพี่ห้ามใช้ผลเสือได้ปะ
โอ้โหดูดิดูดิพอจับผมเสือก็ดูอ้างกันอีกแล้ว
อืม <chuckles>
มังกรก็มังกรนะ
มาเลยพี่เดี๋ยวผมว่าจะคอมโบให้ตายเลย
มาดินับเลยแล้วกัน3 2
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหเกินไปอันนี้เกินไปว่ะเกินไปว่ะน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นคอมพี่แหลกเฮ้ยเฮ้ยคุยกันก่อน
ขี้โม้เปล่าขี้โม้เปล่า
ไม่โม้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 
พังหรือเปล่าเนี่ยพังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โม้ไม่โม้แป๊บนึงแป๊บนึงคอมแหลกจริงคอมแหลกเดี๋ยวเพิ่ง ขอแป๊บนึงขอนึงคอมมันค้างเมื่อกี้คอมค้างแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะน้องแป๊บนึงคอมค้าง
อ๋อเหรอ ของค้างแน่นะของค้างของค้างแน่นะ
เออแน่แน่แน่ เจอกูเหลี่ยมแน่เด็กนี่เจอกูเหลี่ยมเจอกูเหลี่ยมแน่ลองปิดมันเสือก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ไม่หาข้ออ้างอีกนะ ของค้างจริงหรือเปล่า
จริงครับน้องชายคอมค้างจริง
อ๋อ
เอาต่อเลยไหมล่ะเอาต่อเลยไหม
เอาต่อเลยมาพี่มา
มา let's go น้องชาย เฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ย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 อะไรอ่ะ เฮ้ยน้องใจเย็นอย่าพึ่งเฮ้ยเอาบอกแป๊บนึง
Easy.
เอาใหม่เอาใหม่น้องเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้พี่ไปใช้ผลเสือไงพี่ไปเปลี่ยนผลเสือเออเอาก็ดูดิมันไปเปลี่ยนผลเสือ
ใช่เหรอ
เออ
ผมหาคิดได้ปีหนึ่งเองโอ้
เอาใหม่เอาใหม่ไม่นับไม่นับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนผลมังกรเอาพี่เล่นดีๆแล้วพี่ไม่เหลี่ยมแล้วพี่ไม่เหลี่ยมแล้วอ่ะเล่นดีๆ
ใช่ อ่า
เอาแล้วบอกเอาแล้วบอกกันเอายังเอายัง
สามสองหนึ่งมาเลย
มาดิ
เอ้ยตาแป๊บนึงตาผมเรียก
อ้าวปิดไมค์เลย อ้าว
มาแล้ว เหลี่ยมเหรอไอ้แก่
โดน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 
ไอ้แก่ ไอ้ผมจะตายไอ้แก่ไอ้แก่ผมจะตาย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อดิอ่ะ
แก่เหลี่ยมอ้า แก่เหลี่ยมอ้าว ไอ้แก่เหลี่ยมโอ้ โอ้ไอ้แก่โอ้ผมเพิ่งมาเอง
เอาเลยครับน้องแพ้แล้วไม่รู้
โอ้
เอาหมดมาเลยเอาหมดมาเลย
มาเลยพี่
เอาออกดิทำไมออกดิทำไม พี่ออกเล่นมาพี่ออกเล่นพี่ออกเล่นมา
เพื่อน
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายไหมเอาไหมรอบสุดท้ายเมื่อกี้
มาผมเอาจริงละอย่าไอ้แก่อย่าเหลี่ยมละกัน
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมแต่พี่ขอใช้ผลเสือละกัน
เหลี่ยม อ่าเสือใช่ป่ะได้
เดี๋ยวพี่ผลเสือแบบไม่แปลงร่างโอเคไหม
เคพี่โอ้โหวันนี้หวานเจี๊ยบเลย
ได้ถือว่าแบบอ๋อพี่ก็เล่นมังกรไม่ถนัดไงเองถนัดมังกรแต่พี่ถนัดเสือไงแต่พี่เล่นขอแบบไม่แปลงร่างแล้วกันก็ได้หมดแหละมาพี่ก็
เคพี่ 3 2 1
พอศึกนี้มันก็ต้องเดือดเดือดหน่อยแบบเพราะว่าไม่อยากจะเสียแบบผลเสือไงเอาดิมาน้องชายอุ้ยโอ้โหเนี่ยเฮ้ยทำไมเองโหดเกินเองโหดเกินเองก็ใส่พี่แบบใส่พี่เป็นชุดเลยมาดิอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันโดน skill ทุกดอกเลยเป็นไรอ่ะเก่งเกินไปเปล่า นี่ไงเจอแก่สวนมาใกล้ๆเถอะวะมาใกล้ๆเถอะวะมาใกล้
เออ ผมมากันไม่ได้ผมรอจังหวะ
อุ้ย อุ้ย เอาเฮ้ย
ไอ้แก่ตายแน่ไอ้แก่ตายแน่
เอาเฮ้ยเอา
เสือมาเลยหุ่นเสือมาเลย ไอ้แก่อย่าบิดไอ้แก่ไอ้แก่เราไม่
ไม่เอา
ไอ้แก่
คนเสือ
ไอ้แก่ไปไหนไอ้แก่ไปไหนเออเฮ้ย อย่าบิดครับอย่าบิดอย่าบิดอย่าบิดครับ
มาผลเสือในผลเสือเป็นแบบไหนพี่ขอดูหน่อยเอาให้พี่ดูก่อนได้ไหม
มา ได้เลยพี่เนี่ยเสือ
เอามาดูก่อนแป๊บนึงมันอยู่ในอีกรหัสหนึ่งอ่ะผลเสือมันอยู่อีกรหัสหนึ่งของพี่พี่ขอยืมก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาเทรดอีกรหัสหนึ่งให้
ได้เหรอพี่
ได้อันนี้พี่ขอดูก่อนพี่จะไปเอาไปขอ
โอ้โหผมกลัวว่ะผมกลัวว่ะ
ไม่พี่ขอคนในแคนได้แบบพวกไอโหน่งเนี่ยไอโหน่งไอเหลี่ยม
โอ้พี่โหน
ได้หมดได้ทำไอเอาไอโหน่งเป็นประกันเลยนี่เอาเลยเอาผลมาก่อนเอาผลมาก่อนเร็ว
เออโอเคพี่ก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้ แกเหลี่ยมนะเหลี่ยมร้องไห้นะ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเดี๋ยวพี่จะไปบอกน้องมันว่าแบบมีผลแบบนี้ไหมแบบเนี้ย
อย่าเหลี่ยมนะไอ้แก่
คน ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมแล้วจะโป๊
เฮ้ย โอ้ย ไอ้แก่อย่าไอ้แก่
อะไรน้อง ไปกูไปแล้ว
แกเอาว่ะเอาไอ้แก่เอาบิดเฉยเลยเอาช่วยด้วยครับ
โอ้ได้ผลเสือฟรีว่ะถึงแม้จะเสียค่าหัวไหวชิว
A few minutes later.
พี่เอาผลเสียผมมาทำไมอะพี่เอาผลเสียผมไปทำไมผมไม่ตลกนะพี่
อะไรวะน้อง
พี่เอาผลเสือผมไปอะผมไม่ตลกนะพี่ถ้าพี่
ใคร
เอาผมพี่เอาไปอะผมจะไปฟ้องพ่อแน่แล้วผมจะไม่กดติดตามพี่ด้วยเพราะพี่เป็นคนเร็วแบบเนี้ย
เฮ้ย ใจเย็นโอ้เองก็ใส่พี่เกิน
ร้องไห้แล้วพี่
พี่เข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยโอ้พี่หยอกเล่นมาอยู่ไหนนี่มาอยู่ไหนนี่พี่อยู่ในคาเฟ่นี่
อยู่นี่พี่อยู่นี่
โอ้ถึงก็ต้องถึงขั้นฟ้องพ่อเลยเหรอพี่โอ้หาพี่แกล้งเด็กอีกเอามา
นี่พี่ โอ้ยผมจะไปบอกพ่อ
<laughs> <laughs> เอาพี่ออกเล่นโอ้โห
เอาคืนมาเลย
เองก็โหดร้ายเกินเอาคืนไปเอาคืนไปแต่พี่ต้องให้กี่ผลนี่
เอาแค่บทเดียวก็พอแล้ว
เอาเดี๋ยวพี่ให้2ผลโอเคไหม เอาให้อีกผลไม่ได้เอาเอ็งมีอีกรหัสไหมล่ะ
มีพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาอีกรหัสมาแล้วกันเนาะโอเคไหม
ได้พี่
โอเคครับงั้นเอาอันนี้เอาคืนไปก่อนนะและอีกรหัสหนึ่งเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่จะให้ผลเสือคืนไปโอเคไหมครับ
เคพี่
โอเคครับอย่าลืมเข้ามาเอาอีกรหัสด้วยนะ
เคพี่
เมื่อกี้พี่หยอกเล่นเองเสียใจเลยนี่เองร้องไห้ไหมนี่
เกือบร้องไห้แล้วพี่
พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่
มาไปเอาอีกรหัสมาเดี๋ยวพี่ให้อีกผลนะ
นี่พี่ผมเข้ารหัสมาแล้วเนี่ยพี่นายพลเสือผมอะ
ไหนนี่หรอนี่หรอเผาสกายไปเนี่ย
ได้พี่ใช่ใช่ใช่
มาผลเสือไปอีกผลนะเดี๋ยวหาว่าไอ้แกบิดเด็กอีกเอาไปผลเสือนี่นะครับไม่ได้บิดนะครับไอ้แกบอกแล้วว่าให้จริงตอนแรกจะแกล้งน้องแต่ว่าคืนนะครับก็คือพี่เอาผลคืนให้โอเค ให้แล้วนะน้อง
ขอบคุณมากสำหรับผลเสือครับไอ้แก่กูไปแล้วจ้า
เอาเฮ้ยให้ผลดีๆน้องมันก็พูดจากวนตีนเกิน มันก็กวนตีนเกินเด็กสมัยนี้เอาเป็นว่าก็ถือว่าคลิปนี้พี่ไม่ได้บิดนะครับทุกคนก็คือให้ผลเสือน้องตามคำขอนะก็คือพี่แพ้พี่ก็ต้องยอมรับนะว่าพี่ต้องให้ผลน้องเขาไปก็คือให้ผลเสือเขาไป1ผล แถมเสียค่าหัวอีกโอ้ยไอ้แกหัวร้อนว่ะ